พระยาอนิรุทธเทวา หม่อมหลวงฟื้น พึ่งบุญ พลตรีพระยาอนิรุทธเทวา มีนามเดิมว่า หม่อมหลวงฟื้น ราชสกุลพึ่งบุญ เป็นอดีตผู้บัญชาการกรมมหรสพในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระยาอนิรุทธเทวา เกิดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พ.ศ. 2436 เป็นบุตรของพระยาประสิทธิ์ศุภการ หม่อมราชวงศ์ละม้าย พึ่งบุญ และพระนมทัต พึ่งบุญ ณ อยุธยา พระนมในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านมีพี่น้องร่วมมารดาดังนี้ ท้าวอินทรสุริยา เชื้อ พึ่งบุญ ณ อยุธยา พลเอกเจ้าพระยารามราฆพ หม่อมหลวงเฟื้อ พึ่งบุญ พระยาอนิรุทธเทวา และหม่อมหลวงหญิงถนอม พึ่งบุญ ได้เข้ารับการศึกษาในสำนักเรียนวัดมหาธาตุเป็นขั้นแรก จนจบหลักสูตรชั้นหนึ่ง จากนั้นมารดาจึงได้นำขึ้นถวายตัวเป็นมหาดเล็กในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสยามกุฎราชกุมาร ณ พระราชวังสราญรมย์ ได้เป็นมหาดเล็กห้องบรรทมในขั้นแรก เมื่อปี พ.ศ. 2449 ต่อมารับราชการจนเป็นที่พอพระราชหฤทัย จนได้รับเลื่อนตำแหน่งเรื่อยมา ตำแหน่งสุดท้ายคือ พระยาอนิรุทธเทวา จางวางมหาดเล็ก ศักดินา 3,000 ตำแหน่งในราชการคงรับราชการในตำแหน่งห้องพระบรรทมตลอดมา จนได้เป็นจางวางห้องที่พระบรรทม ภายหลังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นผู้ช่วยราชการกรมพระอัศวราช อธิบดีกรมมหาดเล็ก ผู้บัญชาการกรมมหรสพ และดำรงตำแหน่งนี้โดยตลอดจนออกจากราชการ เพราะยุบเลิกและเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ราชการในกรมมหาดเล็ก เมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2469 พระยาอนิรุทธเทวา มีความสามารถทางนาฏศิลป์ในตัวพระลักษณ์ ได้รับการฝึกหัดท่าละครจากพระยานัฏกานุรักษ์ ทองดี สุวรรณภารส ครูละครผู้ใหญ่ และมีความสามารถในการแสดงละครพูด ละครร้อง อันเป็นบทพระราชนิพนธ์ด้วย พ การแสดงละครร้องละครพูดนั้นท่านมักได้รับบทเป็นตัวนาง ภายหลังจากเมื่อออกจากราชการแล้ว พระยาอนิรุทธเทวาคงใช้ชีวิตอยู่กับการบำรุงนาฏศิลป์ มหรสพ ท่านมีคณะละครเป็นส่วนตัวของท่านเองคณะหนึ่ง ชื่อว่าคณะละครบรรทมสินธุ์ ตามชื่อบ้านของท่าน และยังได้ช่วยเหลือดูแลคณะละครของเจ้าคุณพระประยูรวงศ์ในรัชกาลที่ 5 อีกส่วนหนึ่งด้วย ภายหลังท่านได้รับมรดกละครทั้งหมดมาดูแล เมื่อท่านเจ้าคุณพระประยูรวงศ์ถึงแก่พิลาไลยในพ.ศ. 2486 ซึ่งคณะละครทั้งสองนี้ได้ก่อกำเนิดบุคคลสำคัญทางวงการนาฏศิลป์ขึ้นหลายท่าน บางท่านภายหลังได้มารับราชการในกรมศิลปากร พระยาอนิรุทธเทวาและคุณหญิงอนิรุทธเทวา มีความจงรักภักดียิ่งต่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แม้จะสวรรคตไป ทั้งสองก็ยังมีความจงรักภักดีและรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อมีการแสดงละครก็จะกราบบังคมทูลเชิญ พระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ผู้เป็นพระวรราชเทวี และพระราชธิดาพระองค์เดียว เสด็จมาทอดพระเนตรเพื่อความสำราญพระราชหฤทัย แม้ในยามวิกฤตคราวกบฏบวรเดช ทั้งสองพระองค์ถูกเชิญไปประทับเพื่อความปลอดภัยในพระบรมมหาราชวัง ทำให้ไม่ทรงทราบข่าวจากภายนอก ทั้งสองก็อุตสาหะเร้นกายฝ่าวงล้อมทหารและประตูพระบรมมหาราชวังที่ลั่นดานไว้ทุกชั้นเข้ามากราบทูลข่าวสารให้ทรงทราบ ในคราวสงครามโลกถุงน่องใยบัวเป็นของที่หายาก ทั้งสองก็พยายามเสาะแสวงหาเอาไปถวาย เหตุการณ์เหล่านี้เป็นพยานยืนยันได้ถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แม้เสด็จสวรรคตไปก็ยังจงรักภักดีต่อหน่อเนื้อเชื้อไขที่มีอยู่เพียงพระองค์เดียวของล้นเกล้าล้นกระหม่อม ถือได้ว่าพระยาอนิรุทธเทวาเป็นบุคคลสำคัญท่านหนึ่งที่ได้อุปถัมภ์บำรุงนาฏศิลป์ไทยในช่วงที่กำลังตกต่ำ คือช่วงหลังจากสิ้นรัชกาลที่ 6 หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ.
2475 ตลอดจนช่วงรัฐนิยมของจอมพลป.พิบูลสงคราม ให้ดำรงอยู่ไม่เสื่อมสูญไปจากสังคมไทย จนกระทั่งเมื่อกรมศิลปากรเริ่มฟื้นฟูการแสดงนาฏศิลป์ให้ประชาชนชมอีกครั้งหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านก็อุตสาหะไปชมการแสดงและช่วยวิจารณ์ในข้อบกพร่องของการแสดงให้กับกรมศิลปากรอีกหลายครั้ง ด้านชีวิตครอบครัวได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสมรสพระราชทานกับคุณหญิงเฉลา อนิรุทธเทวา เมื่อพ.ศ. 2467 มีบุตรธิดาร่วมกัน3คนคือ นางงามเฉิด อนิรุทธเทวา คุณหญิงงามฉลวย บุนนาค พลเอกเฟื่องเฉลย อนิรุทธเทวา อดีตผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ บั้นปลายชีวิตพลตรีพระยาอนิรุทธเทวาได้ป่วยเป็นโรคหัวใจพิการ อาการได้ทรุดลงตลอดจนถึงแก่อนิจกรรม ณ บ้านบรรทมสินธุ์ เทเวศร์ กรุงเทพ เมื่อวันที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2494 เวลา 9:20 น.รวมอายุได้ 57 ปี 233 วัน